สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราพาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวแล้วก็จุดเช็คอินนะครับที่จังหวัด Chanthaburi เมื่อเพื่อนๆมาเยือนนะครับก็คือชุมชนขนมแปลกริมคลองหนองบัวนะครับที่นี่เป็นหมู่บ้านโบราณกว่า100 ปีนะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยมีชื่อเสียงด้านขนมชื่อแปลกนะครับแล้วก็หาทานยากนะครับเป็นขนมโบราณ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าด้านในมีอะไรขายกันบ้างครับสำหรับที่ชุมชนนี้นะครับก็เปิดตั้งแต่ 8 โมงถึง 4 โมงเย็นนะครับแต่บางร้านก็มากันตั้งแต่ 6-7 โมงเลยนะครับเพื่อนๆสามารถมาเที่ยวได้กันแต่เช้าเลยนะครับ ขนมอย่างแรกนะครับก็คือขนมแดกงาในพระไตรปิฎก ทำจากแป้งข้าวเหนียวห่อด้วยไส้มะพร้าวจากนั้นนำลงไปต้มให้สุกแล้วนำมาคลุกกับงาดำและงาขาวคำว่าแดกในภาษาท้องถิ่นก็คือการคลุกนั่นเองเป็นขนมที่ได้มีการกล่าวถึงในพระไตรปิฎกเรื่องจิตตคหบดีที่แฝงไปด้วยหลักคิดและหลักธรรมรสชาตินั้นตัวแป้งจะมีความเหนียวนุ่มและหอมไส้มะพร้าวซึ่งทำมาจากมะพร้าวอ่อนเมื่อนำมาคลุกกับงาจะได้กลิ่นรสสัมผัสที่กลมกล่อมกำลังดีขนมอย่างต่อไปนะครับก็คือขนมล่าเตียงเป็นขนมว่างโบราณสูตรชาววังและเป็นอาหารคาว1ใน15ชนิดที่ปรากฏในกาพย์แห่ชมเครื่องคาวหวานซึ่งเป็นบทพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่2ลักษณะตัวขนมนั้นเป็นแพรไข่ที่ซ้อนกันเป็นร่างแหนำมาห่อด้วยไส้กุ้งสับหรือไส้หมูสับผัดกับเครื่องปรุงรสต่างๆตกแต่งด้วยผักชีและพริกชี้ฟ้าทำให้เกิดความสวยงามรสชาติจะมีความหวานจากน้ำตาลปี๊บหอมกลิ่นกระเทียมอ่อนๆและรากผักชีมีความเผ็ดนิดๆของพริกไทยดำและพริกชี้ฟ้ามีความกรุบของถั่วลิสงป่นและได้รับรสเต็มๆจากกุ้งหรือหมูสับที่ใส่ลงไปกินรวมกับแพรไข่แล้วกลมกล่อมมากๆเลยครับแต่ทางร้านบอกว่าปัจจุบันทำแต่หมูสับอย่างเดียวนะครับ ขนมอย่างต่อไปนะครับก็คือขนมถ้วยตะไลน้ำอ้อยคือขนมที่เราเปลี่ยนจากใบเตยหรือน้ำตาลทรายแดงมาเป็นน้ำตาลอ้อยแทนรสชาติจะมีความหอมหวานที่เป็นเอกลักษณ์ของน้ำตาลน้ำอ้อยตัดกับความเค็มอ่อนๆของกะทิที่ใช้ราดหน้าทำให้เกิดความหอมหวานที่ลงตัวและความนุ่มของเนื้อสัมผัสของขนมทำให้เราทานได้เรื่อยๆเป็นขนมที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยจริงๆครับและขนมที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับก็คือขนมควยลิงเป็นขนมที่ทำจากแป้งข้าวเหนียวนำมาปั้นเป็นก้อนยาวประมาณ 8-10 เซนจากนั้นนำลงไปต้มให้สุกแล้วนำมาคลุกกับมะพร้าวส่วนชื่อว่าขนมควยลิงนั้นก็เพราะว่าตัวแป้งมีลักษณะคล้ายกับอวัยวะเพศลิงตัวผู้รสชาติจะมีความเหนียวนุ่มของแป้งและมีความหอมของมะพร้าวเมื่อนำมากินรวมกับน้ำตาลผสมงาจะได้รสชาติที่หอมกำลังดีเข้ากันมากๆเลยครับขนมอย่างต่อไปนะครับก็คือขนมไข่นกกระสาที่ใช้แป้งสาคูเม็ดเล็กห่อกับไส้ซึ่งมี2สูตรถ้าเป็นสูตรโบราณจะใช้ถั่วเขียวซีกกวนแต่ถ้าเป็นสูตรประยุกต์จะใช้ถั่วแดงงาดำจากนั้นนำไปนึ่งจนแป้งออกใสเห็นไส้ในแล้วนำออกมาทาด้วยน้ำมันมะพร้าวคั่วสกัดเย็นโรยกากกะทิเวลาทานก็ราดน้ำกะทิเพื่อความกลมกล่อมหอมหวานกำลังดีขนมโบราณอีกอย่างหนึ่งคือขนมตะลุ่มเป็นขนมโบราณหน้าสังขยาประยุกต์ให้มีความทันสมัยขึ้นโดยใส่หน้าต่างๆเช่นมันม่วงฟักทองเผือกและฝอยทองเพื่อเพิ่มรสชาติความหอมละมุนให้กลมกล่อมมากขึ้น มาต่อกันที่เครื่องดื่มน้ำเยี่ยวงัวก็คือน้ำอ้อยที่ใส่เฉาก๊วยและเม็ดแมงลักตบท้ายด้วยน้ำตาลอ้อยเพื่อเสริมกลิ่นหอมหวานเฉพาะตัวอ้อยโบราณเป็นไงรสชาติ
คิดว่าจะหวานมากสุดไม่ได้หวานมากอร่อยหอมอ่ะ
ไม่หวาน น้ำเยี่ยวงัวเป็นไงรสชาติ
คือตอนแรกคิดว่าจะเป็นน้ำอ้อยหวานๆแบบไอ้นี่ไปเลย รสชาติน้ำอ้อยอะค่ะ
อ๋อเป็น
ที่กินกับบัวลอย
กินกับบัวลอย
ที่ซื้อที่องค์พระ
นั่นมันน้ำลำไย
อ๋อหรือว่าโอ้ใช่
ไม่หวานมากนะออกจืดๆหอมหอม หอมน้ำตาลน้ำอ้อยแล้วก็เหมือนกับหอมกลิ่นอ้อยอ่อนๆและอีกอย่างที่เรียกว่ามันทิพย์ก็คือมันปิ้งย่างร้อนๆที่ทำมาจากมันสำปะหลังมันแครอทมันม่วงทานร้อนๆอิ่มอร่อยได้เลยครับใครที่แวะมาชุมชนขนมแปลกนะครับอย่าลืมนะครับ ร้านขนมตายายนะครับมีขนมสูตรโบราณมากมายนะครับเป็นขนมสูตรชาววังนะครับ ตั้งแต่ขนมพระพายนะครับ ขนมเกสรลำเจียกนะครับขนมลูกชุบนะครับขายดีมากนะครับ ขนมเม็ดขนุนนะครับ ขนมหันตานะครับ ขนมทองเอกขนมบุหลันดันเมฆนะครับขนมเสน่ห์จันทร์นะครับแล้วใครอยากจะทานแบบว่า หลายๆอย่างนะครับก็สามารถที่จะมีแบบรวมกล่องด้วยนะครับเพื่อนๆ ต่อไปจะเป็นวิธีการทำขนมละอองเกสรลำเจียกของร้านขนมตายายโดยตัวแป้งจะมีหลายสูตรเป็นแป้งข้าวเหนียวที่ผสมกับน้ำใบเตยหรือน้ำอัญชันหรือน้ำเม็ดเก๊กฮวยเพื่อให้สีออกมาตามต้องการแล้วห่อด้วยไส้มะพร้าวอ่อนถ้ากินตอนร้อนๆแป้งจะมีความนุ่มมีกลิ่นหอมเนื้อมะพร้าวมีความละเอียดและหอมละมุนต่อไปคือข้าวเม่าบดใบเตยมะพร้าวอ่อน อันนี้ทำจากแป้งอะไรเหรอครับ
จะใช้ตัวข้าวเม่าอะครับมาบดให้เป็นผงครับแล้วก็เอามากวน
อ๋อเป็นตัวข้าวเม่าเลยนะครับ
ใช่
บดมาแล้วก็อันนี้แล้วก็เป็นไส้มะพร้าวอ่อนข้างในเหรอครับ
จะเอามากวนกับตัวมะพร้าวอ่อนขูดนะครับแล้วก็น้ำใบเตยให้มันเป็นเนื้อเดียวกันไปเลยเนื้อก็จะหนึบๆแล้วก็เอาไปอบควันเทียนครับ
ครับ โอ้ ชุมชนแห่งนี้ยังมีขนมที่หลากหลายเช่นข้าวตอกน้ำอ้อยลูกระเบิดข้าวเหนียวเผือกนึ่งซึ่งเป็นขนมท้องถิ่น ขิงดองน้ำมะปี๊บมะพร้าวคั่ว ข้าวพองข้าวสวยข้าวหมากโบราณถุงทองทอดไส้หมูและไส้กุ้ง ตลอดจนทุเรียนเทศที่มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวเนื้อด้านในจะคล้ายน้อยหน่าแต่เม็ดน้อยกว่าและมีเนื้อที่ฟูกว่านะครับตบท้ายด้วยขนมสัมปนีขนมละอองเกสรลำเจียกและบอระเพ็ดแช่อิ่มข้าวหลามกะลามะพร้าวอ่อนและที่หวานจับใจก็คือแตงเมน้ำอ้อยนะครับ
ชาติ
อืมอืมหอมอร่อย
เนาะ และที่สำคัญที่นี่ยังมีที่นั่งสบายๆริมคลองอ่างให้นั่งทานขนมชมบรรยากาศดูเหยี่ยวและนั่งตากลมเย็นๆด้วยครับ
รสดี เหมือนไปซื้อขวดน้ำปลาแท้ อร่อยเหมือนแบบว่าไข่เจียวทรงเครื่อง
มันมีอีกเหมือนใช้โป๊
อื้อหือ
กินได้กี่ปีอะเนี่ย กินเยอะมาก ได้สิ
เฮ้ยเรารูปร่างมันจะเปลี่ยนด้วย เฮ้ยโอ้อ๋อครับ
ตรงไหนอย่างเงี้ยข้างบนหมดเนาะ
และที่ชุมชนแห่งนี้นะครับ นอกจากขนมก็ยังมีสินค้าอื่นๆ ให้เพื่อนๆได้เลือกซื้ออีกมากมาย ทั้งบอนไซประยุกต์ที่สามารถเติมน้ำโดยไม่ต้องรดน้ำประจำ สามารถตั้งไว้ในห้องหรือในคอนโดได้อย่างสบาย ตลอดจนงานเซรามิก เครื่องครัว ของฝากและขนมต่างๆ ใครสนใจนะครับ ศรีวันบายสุโขพานิชนะครับ ที่นี่มีขนมอะไรที่อยากแนะนำครับ
ครับผมจะเป็นขนมขี้มอดครับลูกค้า ขนมขี้มอดจะทำมาจากมะพร้าวครับผมคั่วกับแป้งข้าวเจ้าแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยครับผมขนมแปลกครับลักษณะคล้ายขี้มอดขี้ไม้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นทองพับไส้หมูหยองน้ำพริกเผาครับผมแป้งเหมือนทองม้วนแต่ว่ามีไส้หมูหยองน้ำพริกเผาครับผม แล้วก็เป็น souvenir ด้านนี้เลยครับผม อันนี้จะเป็น พวงกุญแจทุเรียนจริง ใช้ลูกจริงมาสตาฟนะครับผม ใช้ลูกจริง ๆ เลยทุเรียนของชาวสวนที่จันทร์นะครับผมแล้วเขาก็ต้องมีการตัดแต่งเขาต้องริดออกในการที่จะให้ลูกมันโตอะครับผมมันก็จะมีบางลูกที่ต้องถูกตัดออก เราก็เอามาเป็นสตาฟแล้วก็มาเป็นพวงกุญแจครับผมจะเป็นเมืองทุเรียนกับเมืองพลอยอยู่แล้วอะครับจากที่ทราบกันเนาะอันนี้ก็ทำมาเป็นพวงกุญแจครับผมใส่เป็นเศษพลอยด้านในตามเป็น lucky gems ครับผม เป็น lapis lazuli peridot amethyst อย่างเงี้ยครับผมราคาก็ไม่แพงครับผมลูกค้าสามารถเลือกตามวันเกิดได้เลย หรือตามราศีหรือสีที่ถูกโฉลกได้เลยครับผม
นี่คือผลิตภัณฑ์อะไรยังไงครับ
หมวกค่ะ หมวกทั่ว ๆ ไปเนี่ยค่ะ แต่คุณครูเขาเอามาทำ decoupage ค่ะ เป็นวิธีการปะด้วยกระดาษแนปกินค่ะ แล้วก็เคลือบด้วยแลกเกอร์ค่ะ ก็จะสวยงามขึ้นมาค่ะ
สามารถโดนน้ำได้ไหมครับ
โดนน้ำได้ค่ะ เพราะแล้วทำความสะอาดก็ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดเบาๆ เก็บได้นานหลายปีค่ะค่ะ สวยงามหนึ่งใบหนึ่งลายเท่านั้นค่ะค่ะ เป็นงาน handmade ค่ะ
อันนี้ริมคลองหนองบัวนะครับ เราได้เจอเหล่าแมงกะพรุนนะครับ เพียบเลยครับ และขากลับเราได้แวะซื้อเขียงตะพุนหิน ซึ่งพ่อค้าบอกว่าแข็งแรงทนทานและไม่ขึ้นราด้วยครับ และแน่นอนครับว่าอาหารเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ที่ทุกคนไม่สามารถปฏิเสธได้ และเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ไม่มีวันสูญหายไปจากสังคมเรา ไม่ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไปวันเวลาจะเปลี่ยนผ่านมานานแค่ไหนก็ตาม แต่ขอให้เรามีความคิดใหม่ๆ สร้างสรรค์และพัฒนา ตลอดจนเพิ่มมูลค่าของอาหาร เพื่อนำเสนอต่อผู้คน รับรองครับว่าเพื่อนๆไม่มีวันยากจนจากอาชีพนี้แน่นอน